วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอำนาจ บุตรโต ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมคณะครู ร่วมขบวนแห่และพิธีเปิดงานตรุษจีนโคราช ณ ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี โดยมีนายสุวัจน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธี ร่วมกับนายประเสริฐ บุญชัยสุข นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่ และผู้นำชุมชนในเขตเทศบาล ร่วมพิธีเปิดงานตรุษจีน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ท่านนะครับเข้าสู่งานตรุษจีนโคราชจอมพลถนนมังกรในวันนี้ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง จัดงานตรุษจีนและจะมีภาคส่วนที่ร่วมเพื่อให้งาน
จอมพลถนนมังกร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริม อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม
ให้เป็นปีทอง เป็นปีเศรษฐกิจที่ดีให้กับประเทศไทย เป็นปีแห่งความรุ่งเรืองของจังหวัด
ที่จะทำพิธีเปิดนะคะ นั่นก็คือขอเรียนเชิญท่านสยาม
Korat Sport News.
ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามารับชม และติดตามขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่อ่านแล้วเกิดพลังและกำลังใจที่ดีต่อกันฝากเป็นกำลังใจ ให้พวกเราด้วยนะครับ แค่กดติดตามและกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิปครับ